ท่องตำนานไปกับอริชัย EP 1614 ตอน วัดลำพญาสุทธารามที่ชุมนุมเทวดา กับหลวงปู่สวงและกุมารปิ่นแก้วณดินแดนรอยต่อของจังหวัดนครปฐม ที่ซึ่งความเจริญในอดีตยังเอื้อมไม่ถึง ใครจะเชื่อว่าภายใต้ความสงบเงียบของผืนดินแห่งนี้เคยถูกจารึกไว้ด้วยตำนานแห่งความโหดร้ายและอาถรรพ์ที่คนสมัยก่อนขนานนามว่าทุ่งขุนโจร วันนี้ผมในนามของพี่ชายผู้เห็นการสร้างอารามนี้มาตั้งแต่หยดเลือดและหยาดเหงื่อ ผมจะพาทุกท่านดำดิ่งลงไปสู่เรื่องราวที่ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนมาก่อน ย้อนกลับไปเมื่อ 40 กว่าปีที่แล้ว พื้นที่ตำบลลำพญาแห่งนี้ไม่ใช่ที่ที่คนธรรมดาจะย่างกรายเข้ามาได้โดยง่าย พื้นที่ 18 ไร่ ที่ตั้งอยู่ในปัจจุบัน เดิมทีมันคือเขตอิทธิพลของเหล่าขุนโจรและเสือร้ายที่ทางการยังเกรงบารมี ที่นี่คือแหล่งมั่วสุมหลัก เป็นที่กบดานของเหล่าผู้ร้ายที่หนีคดีมาสะสมกำลัง ภาพในอดีตที่ชาวบ้านเล่าขานกันคือความน่าสะพรึงกลัวยามค่ำคืน เสียงปืนที่ดังขึ้นแทบไม่เว้นแต่ละวัน การลักขโมยพาวัวควายมาล่ามไว้เพื่อเรียกค่าไถ่ กลายเป็นเรื่องปกติในดินแดนแห่งนี้ แต่ที่น่าเศร้าก็คือสัจจะไม่มีในหมู่โจร บ่อยครั้งที่เจ้าของวัวควายหอบเงินมาหวังจะไถ่ถอนสัตว์เลี้ยงคู่กาย แต่กลับถูกปล้นซ้ำและถูกฆ่าปิดปากทิ้งศพไว้กลางทุ่งนา เลือดของทั้งคนและสัตว์ไหลลงสู่ผืนดินตารางนิ้วแล้วตารางนิ้วเล่า จนความอาถรรพ์เริ่มกัดกินพื้นที่แห่งนี้ เมื่อเสือร้ายถูกปราบจนราบคาบ ทุ่งนี้ก็ยังไม่มีใครกล้าเข้ามาครอบครอง มีเรื่องเล่าที่น่าขนลุกว่า มีเศรษฐีชาวจีนหลายรายมองเห็นทำเลทองที่ติดถนนและแหล่งน้ำ จึงตัดสินใจมาวางเงินมัดจำก้อนโตเพื่อสร้างโรงงานอุตสาหกรรม แต่สิ่งที่พวกเขาเจอก็คืออาถรรพ์ที่มองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นเสียงฝีเท้าคนเดินรอบแคมป์คนงานยามค่ำคืนหรือเงาดำทะมึนที่มาปรากฏให้เห็นจนคนงานขวัญผวาหนีหายกันไปหมด สุดท้ายคนที่ซื้อที่ ต่างยอมทิ้งเงินมัดจำนับล้านเพราะชีวิตสำคัญกว่าเงินทอง จนกระทั่งที่ดินผืนนี้ได้ถูกส่งต่อมาถึงมือของคุณตากับคุณยายผู้มีจิตศรัทธาและท่านได้ตัดสินใจมอบทุ่งเลือดแห่งนี้ให้กับพระน้องชายของผมเพื่อเปลี่ยนแรงอาฆาตให้กลายเป็นบารมีธรรม ใครจะคิดว่าผู้ที่จะมาปราบอาถรรพ์แห่งนี้คือชายหนุ่มธรรมดาธรรมดาคนหนึ่ง ที่ช่วยทางบ้านขับรถสิบล้อ พระอาจารย์ดาวหรือพระวินัยอัตตสาโร พระน้องชายของผมเองครับ ในช่วงชีวิตวัยหนุ่ม ท่านคือชายหนุ่มใจสู้ที่ขับรถสิบล้อตระเวนส่งของไปทั่วสารทิศ ชีวิตอยู่บนท้องถนนและพวงมาลัย จนกระทั่งวันหนึ่งมัจจุราชได้มาทักทายท่านถึงหน้ากระบังรถ เหตุการณ์วันนั้นคือจุดเปลี่ยนชีวิต ขณะที่ท่านกำลังขับรถสิบล้อคู่ใจไปตามปกติ จู่ๆเปลวเพลิงปริศนาก็พุ่งหมุนวนเผาไหม้รถทั้งคันอย่างรวดเร็ว วินาทีที่ความร้อนระอุเข้าประชิดตัวและลมหายใจที่เริ่มติดขัดกลางควันไฟที่หนาทึบ ท่านเห็นสัจธรรมทันทีว่า ชีวิตนี้มันสั้นนัก ท่านตั้งจิตอธิษฐานว่าหากรอดพ้นจากกองเพลิงนี้ไปได้ ท่านจะสละทุกอย่างเพื่อพระศาสนา และปาฏิหาริย์มีจริง ท่านรอดตายมาได้อย่างเหลือเชื่อ ท่านตัดสินใจทิ้งพวงมาลัยสิบล้อมุ่งหน้าสู่ร่มกาสาวพัส และนับจากวันนั้นนายดาวก็ไม่มีอยู่อีกต่อไป เหลือเพียงพระอาจารย์ดาวผู้มุ่งมั่นในธรรมะเพียงอย่างเดียว หลังจากบวชเรียนและฝึกจิตจนแก่กล้า พระอาจารย์ดาวตัดสินใจเลือกเส้นทางธุดงค์วัด ซึ่งเป็นทางที่เสี่ยงอันตรายที่สุด ผมจำได้ดีว่า วันหนึ่งคุณป้ามาหาผมด้วยท่าทีร้อนรนบอกว่า อูอูช่วยหาซื้อกรดมุ้งและบริขารธุดงค์ให้พระดาวที ท่านจะเข้าป่า ผมทั้งตกใจและเป็นห่วง เพราะสมัยนั้นป่าไม้ยังหนาทึบและเต็มไปด้วยภัยอันตราย ท่านจาริกธุดงค์รอนแรมไปจนถึงแผ่นดินพม่า ผ่านป่าอาถรรพ์ที่เขาเล่าว่า คนเข้าได้ แต่ออกไม่ได้ แต่พระอาจารย์ดาวบอกว่าถ้าจิตไม่แข็งจริงจะออกไม่ได้ ท่านเล่าให้ผมฟังถึงคืนนี้ต้องปักกลดใต้ต้นไม้ใหญ่กลางป่าลึก ในขณะที่กำลังทำสมาธิอยู่นั้น เสียงใบไม้แห้งดังกรอบแกรบ วงเข้ามาใกล้กลดทีละนิดทีละนิด เมื่อลืมตาขึ้นภายใต้แสงจันทร์สลัว ท่านได้เห็นดวงตาสีเหลืองอำพันคู่มหึมาจ้องเขม็งมาที่ท่าน มันคือเสือโคร่งตัวใหญ่เท่ารถยนต์ที่กำลังเดินวนเวียนหวังจะปลิดชีวิตผู้มาเยือน แต่พระอาจารย์ดาวท่านไม่หนี ท่านกลับแผ่เมตตาจิตอย่างสงบนิ่ง ท่านบอกกับเสือตัวนั้นในใจว่า หากเราเคยมีกรรมต่อกัน ก็เชิญปลิดชีวิตเราเถอะ แต่ถ้าหากไม่มีกรรมต่อกัน ก็ขอให้เจ้าไปตามทางของเจ้า ปาฏิหาริย์เกิดขึ้นอีกครั้ง เสือตัวนั้นคำรามแผ่วเบาก่อนจะเดินหายเข้าไปในป่าลึกโดยไม่ทำอันตรายท่านเลย นอกจากนี้ท่านยังต้องเผชิญกับผีป่าและผีเจ้าที่เจ้าทางที่มาลองดีในรูปแบบต่างๆ ทั้งเสียงร้องที่โหยหวน หรือการปรากฏกายให้เห็นเป็นร่างที่น่าสะพรึงกลัว แต่ด้วยตบะบารมีที่ท่านสะสมมา ท่านก็สามารถเปลี่ยนวิญญาณเหล่านั้นให้กลายเป็นเทวดาที่มาคอยปกปักรักษาท่านในยามจาริกธุดงค์ได้สำเร็จ เมื่อบารมีเต็มเปี่ยม ท่านจึงกลับมาสร้างวัดลำพญาสุทธารามแห่งนี้ ปณิธานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของท่านคือการสร้างมหาอุโบสถสองชั้นที่ใหญ่ที่สุดในนครปฐม วันนี้ผมได้เข้าไปสำรวจและเก็บภาพในทุกตารางนิ้วของโบสถ์แห่งนี้ และต้องหยุดชะงัก เมื่อได้สบพระพักตร์ของหลวงพ่อใหญ่หรือหลวงพ่อขาวพระประธานประจำอุโบสถ ท่านลองนึกภาพตามนะครับ พระพุทธรูปที่มีหน้าตักกว้างถึง10 เมตร 70 เซนติเมตร ใหญ่จนเราต้องเงยหน้ามองจนสุดคอ แต่ที่น่าอัศจรรย์ก็คือ ความงดงามของพระพักตร์ที่ช่างฝีมือชั้นครูบรรจงสร้างสรรค์ ผมในฐานะที่ถ่ายทำและก็เห็นพระประธานมามากมาย บอกได้คำเดียวว่า ผมไม่เคยเห็นพระประธานองค์ไหนงดงามเท่านี้เลย พระพักตร์ของท่านเปลี่ยนไปด้วยความเมตตาและอิ่มเอิบ ราวกับท่านกำลังยิ้มปลอบประโลมให้กับผู้ที่เข้ามาพึ่งพิง พระอาจารย์ดาวท่านมีหัวใจที่ยิ่งใหญ่ ท่านตั้งใจจะสร้างโบสถ์ที่ไร้พรมแดน สำหรับคนแก่คนเฒ่า ท่านมีแนวคิดว่าจะทำทางลาดรอบโบสถ์ให้กว้างพอที่รถยนต์จะขับขึ้นไปแห่นาคบนชั้นสองได้ และมีการวางแผนสร้างลิฟต์อำนวยความสะดวก แต่เป็นที่น่าเสียดายว่า ท่านมรณภาพไปก่อนที่ความฝันนี้จะเสร็จสมบูรณ์ 100% ตอนนี้งานก่อสร้างคืบหน้าไปกว่า 70% แล้ว เหลืออีกเพียงเล็กน้อยเท่านั้นที่จะทำให้มหาอุโบสถแห่งนี้สมบูรณ์ตามที่ท่านตั้งใจ นอกจากมหาอุโบสถแล้ว ที่นี่ยังมีสถานศรัทธาที่ผมและครอบครัวได้ร่วมสร้างไว้คือเถียงนาจำลองของหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน
สวัสดีครับ FC ทางช่องท่องตำนานไปกับอริชัย วันนี้ผมได้พาท่านมาที่วัดลำพญาสุทธาราม นครปฐมนะครับ ซึ่งอยู่เยื้องๆกับ แมคโครนครปฐม ที่วัดลำพะยาแห่งนี้ ก็เป็นวัดวัดหนึ่งนะครับที่มีรูปหล่อหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ซึ่งรูปหล่อนี้ ผมกับคุณตานะครับเป็นผู้ที่สร้าง ร่วมกันสร้างคือสร้างเอาไว้สององค์ด้วยกันนะครับองค์หนึ่งเอาไว้ที่นี่เอาไว้ที่วัดลำพญาสุทธาราม และอีกองค์หนึ่งผมก็ไปถวาย พระครูวินัย ที่วัดถ้ำไก่แก้วที่อำเภอมวกเหล็กนะครับ
เจริญพรญาติโยมทั้งหลาย อาตมาพระครูวินัยธรวินัยนาคเสโนเจ้าวาดวัดถ้ำไก่แก้ว ตำบลหนองกำแรงอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาของเรา วัดถ้ำไก่แก้วของเราเป็นถ้ำแล้วก็ใช้ถ้ำเป็นพระอุโบสถเป็นแห่งแรกของประเทศไทยกัน ที่ ศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ เหมาะแก่การมากราบมาไหว้มา ขอพรกันนะ ญาติโยมมีโอกาสผ่านไปผ่านมาก็ขอเชิญแวะมากราบมาไหว้หลวงปู่กัน
วันนี้เราพามากราบหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ซึ่งวันนี้เป็นวันดีนะครับเป็นวันครู ผมได้ห่างหาย จากการที่มา วัดลำพญานี้ก็พอสมควรเลยทีเดียว จากวัดลำพญาสมัยก่อนนะครับพื้นที่แห่งนี้ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นป่าที่รกชัดมาก แล้วก็เป็น ดินแดนของชุมโจรนะครับ ซึ่งสมัยก่อนนั้น ก็จะมีการฉุดฆ่าอนาจารนะครับ แล้วก็ปล้นวัวปล้นควายมาแล้วก็เอามาล้อมเอาไว้ที่นี่ แล้วก็เจ้าของวัวเจ้าของควายก็มาไถ่ถอน ซึ่งเมื่อก่อนเป็นชุมโจร ซึ่งสถานที่แห่งนี้นะครับ สถานที่ที่วัดลำพญาแห่งนี้ เป็นดินแดนอาถรรพ์นะครับเป็นดินแดนอาถรรพ์ ที่สมัยก่อนนั้น ตอนที่ โจรขุนโจรต่างๆโดนกวาดล้างแล้ว ก็เป็นพื้นที่ รกร้างนะครับ แล้วก็มีคนจีน คือมาซื้อที่ตรงนี้นะครับมาซื้อที่ตรงนี้ เพื่อจะทำโรงงานกิจการนะครับ วางมัดจำไปแล้ว แต่ว่าผลสุดท้ายแล้วจะก่อสร้าง แต่แล้วก็ทำไม่สำเร็จนะครับ ไม่สามารถที่จะทำได้ โดยที่ต้องเสียเงินค่ามัดจำไปฟรีๆแล้วในที่สุด ตรงนี้บริเวณนี้เป็นที่ดินของคุณตานะครับ มีเนื้อที่ประมาณ18ไร่ คุณตาก็เลยถวาย ทำเป็นสำนักสงฆ์ ที่พักสงฆ์ลำพญาก่อนนะครับ โดยให้พระน้องชายผม มาเป็นผู้ดูแลก่อน ซึ่งพระน้องชายผมก็คือพระอาจารย์ดาว พระอาจารย์ดาวตอนนั้นอยู่ที่วัดวังน้ำเขียวกำแพงแสนนะครับ ซึ่งพระอาจารย์ดาวนั้นท่านเก่งครับผมยอมรับว่า พระน้องเป็นพระที่เก่งนะครับ และท่านไม่ค่อยพูด ท่าน ทำอย่างเดียว นะครับทำอย่างเดียว แล้วก็ทำไม่ค่อยเหมือนกับชาวบ้านเขาด้วย แต่ละอย่างแต่ละอย่างที่ท่านทำเนี่ย ผมดูแล้ว ท่านไม่เหมือนคนอื่นนะฮะ อย่างเช่นวัตถุมงคลของท่านที่ท่านสร้างเนี่ย ท่านสร้าง เหมือนกับ เป็น ตะกรุด ท่านบอกว่า ตะกรุดรุ่นนี้ เอาไว้ ต่อต้านนิวเคลียร์ สมัยก่อนเนี่ยมันยังไม่มีเรื่องราวของนิวเคลียร์เลยนะ แต่ท่าน ทำแล้ว ท่านทำ ผมก็ยังงงเอ๊ะต้านนิวเคลียร์ แล้วก็ต่อมา ท่านก็มาสร้างโบสถ์ ที่คุณตานิมนต์พระอาจารย์ดาวมาที่ลำพญาแห่งนี้ แล้วก็มาทำโบสถ์ ซึ่งในการสร้างโบสถ์ของพระอาจารย์ดาวนี่ท่านสร้างใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากๆเลย นับว่าใหญ่ที่สุดในเขตนครปฐม ท่านลองคิดดูว่าใหญ่หรือไม่ใหญ่เนี่ยคือในอุโบสถของวัดลำพญานะครับ มีพระประธานคือหลวงพ่อใหญ่ หลวงพ่อใหญ่นี่ ท่านทราบไหมครับว่าหน้าตักของหลวงพ่อใหญ่เนี่ย มีความกว้างถึง10 เมตร70 เซนติเมตรนะครับ คิดดูสิครับว่าอุโบสถเนี่ยจะใหญ่ขนาดไหน แล้ว อุโบสถเนี่ย จะเป็นสองชั้น ชั้นล่างเนี่ย จะเป็นที่ประกอบ พวกเหมือนกับเป็นโรงทานนะครับเป็นศาลา สามารถเลี้ยงพระอะไรกว้างใหญ่มากเลยนะฮะด้านล่าง แล้วด้านบนเนี่ยเมื่อก่อนนี้ ตอนที่พระอาจารย์ดาวอยู่เนี่ยท่านบอกว่าที่ชั้นสอง จะต่อระเบียงยาวออกไปนะฮะคุมยาวไป รอบอุโบสถ คุมยาวไปเนี่ย ท่าน มีแนวความคิดว่า ท่านจะให้รถ สามารถขึ้นไปข้างบน แล้วก็ไปแห่นาครอบโบสถ์ ได้ ท่านลองคิดดูนะครับว่าบนชั้นสอง แล้วก็เอารถขึ้นไปแห่นาคเนี่ยมันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับ แล้วต้องแข็งแรงขนาดไหน แล้ว ปณิธานของท่าน ก็ ทำได้ไม่สำเร็จนะฮะท่านก็ได้จากพวกเราไปซะก่อน ผมในนามของ เป็นพี่ชายนะครับผมก็อยากจะ หาทางช่วยท่าน ที่ท่านมีความมุ่งหมายที่จะสร้าง โบสถ์ นะครับ และแถมยังเมื่อก่อนยังบอกว่าท่านจะสร้างลิฟต์ด้วยนะมีลิฟต์ผมบอกว่าสร้างลิฟต์ไปทำไม คนเฒ่าคนแก่มาขึ้นบันไดไม่ไหวจะได้ขึ้นลิฟต์ ความคิดของท่านนี่ รู้สึกว่าผมว่าล้ำไปไกลนะฮะล้ำไปไกล อย่างเมื่อประมาณเกือบ 20-30 ปีเนี่ย ท่านบอกให้ผมทำอะไรรู้ไหมฮะ บอกโยมพี่ลองทำนี่สิ ที่นั่ง รองก้นในห้องน้ำอ่ะเวลาโยมพี่ไปตามปั๊มตามอะไรเข้าห้องน้ำเนี่ยแต่ละคนแต่ละคนไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนี่ย โยมพี่ลองทำในที่รองนั่ง แล้วก็ทิ้งเลย ต้นทุนไม่เท่าไหร่หรอก สมัยก่อนเนี่ยผมไม่เคยคาดคิดเรื่องนี้นะฮะ แต่ท่านมีแนวความคิดแล้ว ว่า ให้ทำที่รองก้นนั่งตามปั๊มตามอะไรต่ออะไรเนี่ย มันก็ safety ตัวเราเอง ซึ่งความคิดของท่านเนี่ยแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ย คือผมว่า มันซึ่งวันนี้ผมมาก็จะมาขอให้ท่าน มากราบไหว้ขอพรหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ที่ผมเคารพศรัทธานะครับ และอีกอย่างหนึ่ง ก็จะบอกบุญFC ทุกๆท่านด้วย วันนี้พอมาถึงที่วัดลำพญาแล้วมากราบไหว้ขอพรหลวงปู่สวงเทวดาเล่นดินแล้ว มาร่วมกันสร้างโบสถ์ เพื่อให้ปณิธานของพระอาจารย์ดาวเนี่ย สมดังความตั้งใจ ภายในโบสถ์นะครับท่านจะขึ้นไปชมได้ ภายในโบสถ์ ท่านจะเห็น พระศรีอริยเมตไตรนะแต่ว่าที่นี่คนแถวนี้จะเรียกว่าหลวงพ่อใหญ่ เป็นองค์สีขาวนะครับเป็นองค์สีขาว ท่านเชื่อไหมครับผมกล้าท้าได้เลยว่า พระพุทธรูป นะครับองค์ใหญ่ๆแบบนี้นะครับ หน้าตาเนี่ย ผมกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่า หายากครับหายากที่ใบหน้าท่านนะจะมีความอิ่มเอิบ ได้ส่วน ทุก รูปลักษณ์ของท่านได้ส่วนมากแล้วใบหน้าท่านอิ่มเอิบ แล้วดูแล้วมีความสุขครับมีความสุขมาก ท่านขึ้นไปนะครับอันนี้ พอเราก้าวขึ้นบันไดไปเนี่ย ก็จะเห็นองค์ท่านอยู่ตรงกลางพระอุโบสถที่อุโบสถเลยนะครับ จะเห็นว่าองค์ใหญ่มาก ท่านลองคิดดูนะครับชั้นสองนะครับ อุโบสถชั้นสอง มี พระพุทธรูปเป็นพระประธานเนี่ยมีหน้าตักกว้างถึง10 เมตร 70 เซนติเมตรนะครับ มากราบไหว้ขอพรนะครับ หลวงพ่อใหญ่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับศักดิ์สิทธิ์มาก แล้วก็ มาร่วมขอพร หลวงปู่สวงเทวดาเล่นดิน ซึ่ง มีคนมากราบไหว้เยอะนะครับแล้วก็มาขอในสิ่งที่ไม่น่าจะเป็นไปได้แต่มันก็เป็นไปได้นะครับ วันนี้ผมพาท่านทุกๆท่านมาขอพรกับหลวงปู่สวงในช่วงปีพุทธศักราช 2526 แล้วก็ ที่อยู่ใกล้ๆกันกับ เถียงนาหลวงปู่สวงนะครับ ถ้าหากว่า ท่านนั่งอยู่แบบผมนี่นะครับ ทางด้านซ้ายมือของผม จะเป็น ศาลของ น้องกุมารปิ่นแก้วนะครับ น้องกุมารปิ่นแก้ว เมื่อก่อนนี้ตอนที่สร้างใหม่ๆนี้ก็ รู้สึกว่า ไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่าตอนนี้โอ้โหข้าวของเยอะมากนะครับข้าวของเยอะมากเลยก็แสดงว่ามีคนมากราบไหว้แล้วก็หลวงปู่สวงก็มีว่าวเว่าวเข้ามาเต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ ถ้าหากว่าท่านใด อยู่ในละแวกนครปฐมนครชัยศรีนะครับ ราชบุรีบ้านโป่ง ที่วัดลำพญาสุทธาราม ก็มีหลวงปู่สวงเท่าองค์จริงนะครับ เท่าองค์จริงซึ่งผมกับคุณตาได้หล่อด้วยทองเหลืองนะครับในสมัยก่อนหล่อด้วยทองเหลือง แล้วสำหรับถ้าหากว่าท่านอยู่ในกรุงเทพนะครับ ไปไหว้หลวงปู่สวงได้ที่ วัดเลียบราชบำรุงกรุงเทพนะครับ หรือว่าท่านที่อยู่ ปทุมธานีนะครับ ไปไหว้หลวงปู่สวงองค์ใหญ่นะครับได้ที่ วัดเทพสรธรรมารามบายตึกเจีย
ผืนดินที่เคยเป็นทุ่งขุนโจร วันนี้ได้กลายมาเป็นนาบุญอันยิ่งใหญ่ มหาอุโบสถที่พระอาจารย์ดาวฝากไว้ คือมรดกทางธรรมที่รอพวกเราไปสานต่อให้จบ ผมจึงขอใช้พื้นที่นี้ ในนามของเจ้าของช่อง ขอเชิญชวนทุกท่านมาร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธาเพื่อสมทบทุนสร้างโบสถ์อีก 30% ที่เหลือ มาร่วมกันเปลี่ยนทุ่งเลือดในอดีต ให้กลายเป็นทุ่งทองแห่งบุญกุศล มาร่วมกราบหลวงพ่อขาวพระประธานที่งดงามที่สุด และขอพรปาฏิหาริย์จากหลวงปู่สวงและกุมารปิ่นแก้ว ผมขอรับรองด้วยเกียรติของผมว่า หากท่านได้มาสัมผัสด้วยตาตนเองสักครั้ง ท่านจะเข้าใจว่า ทำไมพระอาจารย์ดาวถึงยอมอุทิศทั้งชีวิตเพื่อสร้างอารามแห่งนี้ ขออานิสงส์แห่งการร่วมสร้างมหาอุโบสถในครั้งนี้ จงดลบันดาลให้ท่านและครอบครัวประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดหวังสิ่งใดขอให้สำเร็จดังใจปรารถนาทุกประการ ขออนุโมทนาบุญครับ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป และถ้าหากไม่เป็นการรบกวนมากเกินไป ขอให้ท่านช่วยแชร์ไปให้กับคนที่ท่านรักด้วย สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนแล้วสวัสดีครับ